พามาดู หุ่นจำลองสายพันธุ์มังกรโคโมโด ตัวเงินตัวทองอยู่สวนลุมพินี นี่คือหุ่นจำลอง โด่งดังแล้วท่านผู้ชมโด่งดังแล้วก็ทำเป็นหุ่นจำลอง ให้คนมาดูมาชมเนี่ย ฝรั่งต่างชาติก็มานั่งเล่นด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ย หุ่นจำลอง ตัวใหญ่มากๆโอ้โห เขาเจ้าทำได้ทำถึงจริงๆนะ โด่งดังจนมีหุ่นจำลอง สุดยอดมากๆ อันนี้ก็เป็นข้างหน้าเนาะ พื้นท้องข้างหน้าของตัวเงินตัวทอง คือว่าตัวเหี้ยนะท่านผู้ชม สุดยอดมากเลยสุดยอดจริงๆ เนี่ยมัน มันยืนสง่างามมากเลย ยืนแบบว่า โชว์เนาะ โชว์ความแข็งแกร่ง โชว์ความเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นขาใหญ่ อยู่สวนลุมพินีนี่ท่านผู้ชม สุดยอดมากจริงๆยอดมากเลย เยี่ยมมาก เคยเห็นไหมครับสวนลุมพินีทำแบบนี้เลย ทั้งนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ ด้านหลัง โอ้โหด้านหลังเนี่ยเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะ โอ้สุดยอดมากมาก สุดยอดจริงๆที่มาที่ไป คำถามคำคมก็เดี๋ยวเคยจะให้ดูเนาะ มีอยู่ อันนี้ก็ฝรั่งต่างชาติเข็นลูกๆมาเที่ยว นี่แหละคำถามคำคมคำอธิบายอยู่ตรงนี้เฮียตัวเงินตัวทอง เนี่ยมีภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวจะไล่ให้ดู ก็อ่านตามดูเลย คำถามคำคม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ เคยไทยขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ